มีผู้มาเหมาให้แน่เนาะ ได้กลับบ้านแล้วนี่
โหดแท้ว่านี่ โหดแท้คือโหดแท้คือโหดแท้เ
เอา จะมาจากไหนนี่ยาย จะหอบเสียหอบพามาทางเนี่ย
โอ้ยพ่อใหญ่ ข่อยปากันกับผัวข่อยแล้วล่ะข่อยไปอยู่น้ำแล้วล่ะ
เอากวางสั้น
เจ้ากับคนอีหยังเอาแต่ใจมันยังเฮ็ดหยังก็บ่ถือกอกถือกใจ
โอ้บ่ถือใจเพิ่น
โอ้ ตื่นขึ้นมากับเป็ก แรกมากับเป็ก โอ้ยผมมาอยู่แล้วพ่อใหญ่ไปกันเนาะ
ว้ายเจ้าต้องเอาบักโม่อันนี้ไป ผัวรักผัวหลงตัวนี่
ตัวเราจะบาทละพ่อใหญ่
ตัวละ10 บาท
โอ้ก็บ่เอาดอกเจ้าจะมาหาผัวข่อย
เอาอีหลีตัวเจ้าล่องใบบังแฝงเจ้าใบมึงดู
บ่มีดอก บ่มีดอกสรรพคุณยังสิเจ้าจะมาหาตัวข่อยตัวขายเป็นนะเจ้าเนี่ย
เอามันอีหลีห่วย
โอ้ยขอไปก่อนผัวเขาไปอยู่น้ำแล้วต้องมาผัวอีกอย่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทรศัพท์ข่อย ไผโทรมาไผโทรมา อุ้ยผัวข่อยโทรมา อุ้ยผัวข่อยโทรมา ฮัลโหล
ฮัลโหลเท้า
อุ้ย
โอ้ยข้าละพิษกับเจ้าข้าละขึ้นฮอดเจ้าแม่ ขึ้นมาเท้าขึ้นมาค่ะ
แม่สั่นบ่เท่า จะโทรมาง้อข่อยอุ้ย
ขึ้นมาเถอะเท้า
จ้า สั่นก่อนสิกลับเดี๋ยวนี้ล่ะ โอเค จ้า โอ้ย พ่อใหญ่ ผัวข่อยโทรมาง้อข่อย ผิดกันยามใดผิดกันยามใดเขาบ่เคยง้อข่อยจักเที่ย อุ้ย ย้อนมาง้อเจ้านี่ล่ะขนาดมายืนใกล้ซื่อๆเด้เนี่ย
โอ้ก็เสร็จแล้วเนาะ
อุ้ยสั่นข่อยเอามาละ10 บาทติ
โอ้ยก็บ่ละเนาะ
ฮะ
มื้อละ50
มาละ50 Why?
สองหน่วย100
ว้าย
เอาบอกกันแล้วไปเด้อบ่ได้บังคับ
ว้ายวังหนึ่งเข้ามาหน่วยละ10นึงพ่อใหญ่
เอามันก็ขึ้นตามสรรพคุณมันล่ะเนาะ
ว้าย เอาซะนะ มักโม่ผัวรักผัวหลงแพงปานใดข่อยก็ซื้อได้ สองหน่วยลอยมันบอกพ่อใหญ่
แมนแมน
เอาไปเลย
กันเบิดละมาเอาอีกเด้อ
มีอีกป่ะ
มีเรื่อยๆ
ได้เลยพ่อใหญ่โอ้ยจะเป็นดีเนาะสรรพคุณเพิ่นนี่
ไปไปเอาไป
ผัวรักผัวหลงว่าสันติโอ้
มันปัดทุกหัวกินแล้วเด้อไปฮอดนี่
ยไปกันเด้อ
เอ้ยหมันแต่เช้าแต่มื้อนี่หมันหมันหมัน เออ น่าจะได้ขายแล้วบ่ยากตัวนี้เนาะ